ตัว เอ โฟร์ เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ จะช่วยให้ผิวเรานะคะ เนียนใสแล้วก็สุขภาพดีจากภายในออกมาถึงภายนอกได้อีกเช่นกันนะคะ เขาบอกว่านะคะตัว เอ โฟร์ เนี่ยจะช่วยทำให้นะคะ สุขภาพตัดคำว่าสุภาพสตรีเลยไปนะคะหลอกออกไปเลยนะคะ สุภาพบุรุษก็ทานได้นะคะ เขาจะช่วยทำให้นะคะ สุขภาพเรานะคะต้านทานความเสื่อมก่อนวัยนะคะ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันทำให้ผิวขาวสว่างไสวแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวสารประกอบของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ สารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะโสมตังกุยนะคะ เบต้ากลูแคน กลูตาไทโอน pine bark นะคะ alpha lipoic acid นะคะ หกตัวนี้จะช่วยนะคะในการทำงานร่วมกัน ทีนี้เรามาดูตัวแรกก่อนนะคะ ตัว soy protein นะคะ เป็นสารสกัดจาก soy protein เลยท่านบอกว่าดื่มนมถั่วเหลืองได้ไหมมี soy protein เหมือนกันถูกกว่าตั้งเยอะนะคะ ซื้อมาถุงหนึ่งดื่มได้ตั้งนานอิ่มด้วยนะคะ ถ้าเราต้องการดื่ม soy protein เพื่อให้ได้ไฟโตเอสโตรเจนเยอะๆเท่าในหนึ่งแคปซูลที่เราเอ่อทำมาเนี่ยอาจจะต้องดื่มนะนมถั่วเหลืองสักวันละหนึ่งลิตรไหวไหมคะ ไม่ไหวนะคะ ดื่มแต่นมถั่วเหลืองไงไม่ต้องดื่มอย่างอื่นนะคะ ผิวสวยใช่แต่นั่นคือได้ได้ soy protein อย่างเดียวในขณะที่อันอื่นๆไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มาดูก่อนว่าแล้ว soy protein เขาช่วยอะไรได้บ้างนะคะ soy protein จะช่วยในเรื่องของระดับคอเลสเตอรอลนะคะทำให้ปกติเนี่ยเวลาเราอายุมากขึ้น หรือว่าคนที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายโดยเฉพาะอายุ สามสิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะคะ ระบบการเผาผลาญไม่ค่อยดี สมมุติเราไม่ได้ทาน บี บี นะคะ ปล่อยให้ชีวิตมันเป็นไปตามธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะเริ่มลงโทษโดยที่นะคะ มีการสะสมของไขมันตามหลอดเลือดนะคะ พวกไขมันพวกนี้ก็คือพวกระดับคอเลสเตอรอลต่างๆเนี่ยนะคะ พอเขาสะสมปุ๊บหลอดเลือดเราก็จะตีบลงนะคะ ลองนึกถึงสายยางที่มันแคบลงแคบลงสายยางเส้นเล็กๆ กับสายยางเส้นใหญ่ๆนะคะ ปริมาณน้ำที่ไหลเท่ากัน ถ้าสายรูของสายยางเล็กลง ปริมาณน้ำเท่าเดิม แรงดันน้ำจะเยอะขึ้นไหมคะ เยอะขึ้น พอเขาเยอะขึ้นเนี่ยเขาก็จะพยายามดันไปให้ได้ แล้วไอ้คอเลสเตอรอลที่มันไปเกาะอยู่ตามข้างๆเนี่ยนะคะ มันโดนผลักให้หลุดออกไปนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ มันก็ล่องลอยไปตามกระแสเลือด ตราบใดที่รูของสายยางยังใหญ่อยู่ รูของหลอดเลือดยังใหญ่อยู่ก็ไม่มีปัญหา แต่วันไหนที่มันตีบขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนเล็กนะคะ จนไอ้เจ้าไขมันที่มันหลุดออกไปเนี่ยมันไปอุดนะคะ ก็จะเกิดอาการต่างๆตามมานะคะ อัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้าไขมันพวกนี้มันไปหลุด มันไปอุดนะคะ บริเวณที่หลอดเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ อย่างเช่นหลอดเลือดสมองนะคะ ก็เกิดเป็นพวกอัมพฤกษ์อัมพาตตามมานะคะ ซึ่งเจ้าตัว soy protein เนี่ยจะช่วยในการป้องกันนะคะ แล้วก็ชะลอโอกาสในการเพิ่มของระดับคอเลสเตอรอลได้นะคะ อันต่อมาสำคัญมากๆเลยสำหรับคุณผู้หญิงของเรานะคะ ก็คือนะคะลดภาวะเสี่ยงต่อการเป็นไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก หรือว่ามะเร็งลำไส้ เพราะว่าเจ้าตัวไฟโตเอสโตรเจนเหล่านี้นะคะ จะไปทำหน้าที่แย่งจับนะคะ แย่งจับบริเวณที่พวกฮอร์โมนต่างๆ จะไปกระตุ้นก่อให้เกิดมะเร็งได้นะคะ อันต่อมาค่ะเมื่อเราอายุเยอะขึ้นนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะอะไรตามมาคะนอกจากเงินเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยทอง นะคะเงินที่ตามมาเนี่ยต้องเอาไปรักษาโรคต้องเอาไปซื้อยากินนะคะเพราะว่านะคะกระดูกที่เราสะสมมาเริ่มสูญหายไปนะคะเกิดภาวะกระดูกพรุนขึ้นนะคะเจ้าตัวไฟโตเอสโตรเจนจากตัว soy protein จะไปช่วยป้องกันสภาวะการเกิดโรคกระดูกพรุนนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะลดอาการวัยทองไม่ว่าจะเป็นอาการร้อนๆหนาวๆนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนอย่างรวดเร็วนะคะทำให้บางทีเรารู้ว่าเราไม่ได้อยากหงุดหงิดแต่เราควบคุมตัวเองไม่ได้เนื่องจากเกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนอย่างรวดเร็วนะคะเจ้าตัวไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยจะไปทำให้ระดับระดับฮอร์โมนของเรามีความสมดุลมากขึ้นนะคะเอ่อไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะคะผู้ชายก็มีนะคะผู้ชายก็มีอาการของวัยทองแล้วพอวัยทองของผู้ชายเนี่ยเขาก็ระดับฮอร์โมนก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะทำให้เราสังเกตผิวมันมากขึ้นนะคะผมเริ่มหายไปมากขึ้นนะคะขนหน้าแข้งขนหน้าอกเริ่มขึ้นมากขึ้นอารมณ์ก็จะหงุดหงิดก้าวร้าวมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะตัวไฟโตเอสโตรเจนตัวนี้ก็จะไป balance นะคะเป็นเพิ่มระดับความสมดุลของเพศชายด้วยเช่นกันนะคะ ช่วยลดนะคะระดับไขมันแล้วก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทานรับประทานร่วมกับ บี บี จะทำให้ผิวสวยแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยปรับระดับความสมดุลของร่างกายนะคะตัวโสมตังกุยนะคะโสมถ้าเกิดทางทางของยาจีนเนี่ยเขาจะเป็นยาร้อนนะคะเขาจะช่วยในการบำรุงเลือดแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะพอระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นแล้วเนี่ยนะคะการสูบฉีดโลหิตดีขึ้นแก้มจะเปล่งปลั่งเป็นสีชมพูมากขึ้นนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเลือดเขาจะทำหน้าที่อะไรอีกคะเขาช่วยในการนำสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นคนที่ผมร่วงลองสังเกตเวลาเราเครียดเราจะเริ่มผมร่วงเนื่องจากเวลาปลายสองเส้นผมเนี่ยจะต้องมีสารอาหารมาเลี้ยงนะคะถ้าเกิดเราเครียดเนี่ยหลอดเลือดมันบีบตัวนะคะสารอาหารไปเลี้ยงไม่ดีก็ผมร่วงนะคะพอระบบการไหลเวียนของเลือดเราดีขึ้นเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะดึงนะคะพวกสารอาหารไปเลี้ยงพวกรากผมได้ดีขึ้นก็ช่วยในการลดนะคะลดอาการผมร่วงได้นะคะหรือว่าหลายๆท่านที่เป็นพวกลมพิษนะคะเป็นผดผื่นคันเวลาช่วงที่ใกล้ๆจะมีประจำเดือนนะคะหรือว่าบางคนเป็นพันธุกรรมเลยผู้ชายก็เป็นได้นะคะคันตรงนู้นตรงนี้เนี่ยนะคะตัวนี้ก็จะช่วยได้เนื่องจากเขาจะช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเลือดไม่ได้แค่นำสารอาหารไปเลี้ยงทั่วร่างกายเลือดยังช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกายเราไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นพวกผดผื่นคันนะคะหรือว่าเป็นพวกเวลาเราเครียดๆเนี่ยนะคะเราจะสังเกตว่าเราจะเป็นโรคต่างๆมากมายเลยเพราะว่าปกติเนี่ยนะคะเลือดเขาจะอยู่เป็นเม็ดเหมือนโดนัทลอยไปลอยมา แต่พอเราเครียดปุ๊บนะคะเลือดจะมาแพ็กกันเป็นแถวเดียวกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติเลือดหนึ่งเลือดหนึ่งเม็ดจะมีสองแขนในการจับของเสียออกจากร่างกายเราแต่พอเราเครียดปุ๊บนะคะเขามีการศึกษาคนที่เขาศึกษาคนที่กำลังจะหย่านะคะเจาะเลือดออกมาดูปรากฏว่าเลือดที่เคยแตกตัวเรียงเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ยกลับมาแพ็คแพ็คเป็นแถวแพ็คเป็นแถวนะคะเสร็จแล้วก็จะมีโปรตีนชนิดหนึ่งมาหุ้มไว้ทำให้ปกติเนี่ยสมมติว่าแพ็คแถวหนึ่งมีห้ามีห้าเม็ดเลือดนะคะปกติห้าเม็ดเลือดเม็ดเลือดหนึ่งมีสองแขนห้าเม็ดเลือดต้องมีสิบแขนปรากฏว่าเข้ามาแพ็ครวมกันห้าเม็ดเลือดเหลือแค่สองแขนนะคะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในสภาวะเครียดเนี่ยจะทั้งขาดสารอาหารแล้วก็จะสะสมของเสียไว้ในร่างกายเราเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าคนที่เครียดเนี่ยเป็นสารพัดโรคเลยไม่ว่าจะเป็นนะคะปัจจัยแรกที่ก่อให้เกิดความเอ่อเกิดเป็นโรคมะเร็งปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่อาหารไม่ใช่พันธุกรรมแล้วแต่เป็นความเครียดนะคะและนอกจากนั้นความเครียดทำให้เกิดการแก่เพราะว่าสะสมของเสียไว้ในร่างกายเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวโสมตังกุยจะทำให้นะคะเม็ดเลือดมีการแตกตัวแล้วก็เดินทางไปทั่วร่างกายได้ดีขึ้นขับของเสียออกไปจากร่างกายเราได้ดีขึ้นด้วยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะก็ยังช่วยปรับนะคะพวกปรับสมดุลของร่างกายเราแล้วก็ปรับพวกระบบการไหลเวียนของโลหิตให้สมดุลขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเพศชายเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ สมรรถภาพทางเพศไม่ดีเนี่ยจะทำให้สมรรถภาพทางเพศดียิ่งขึ้นด้วยนะคะแล้วก็นะคะสำหรับในคุณผู้หญิงเนี่ยคนที่ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะเลือดมาแล้วไม่แดงนะคะถ้าเกิดทานต่อเนื่องเนี่ยเลือดจะแดงมากขึ้นนะคะแล้วคนที่มาแล้วเลือดเป็นลิ่มๆนะคะตัวโสมตังกุยจะช่วยในการขับพวกของเสียเหล่านี้ออกไปจากร่างกายเรานะคะพวกของเสียพวกนี้บางคนไม่ได้สังเกตไม่ได้สนใจนะคะแต่ถ้าเกิดของเสียเราเนี่ยสะสมอยู่ในร่างกายเรานานมากขึ้นเนี่ยหลายท่านพอเริ่มอายุมากขึ้นเริ่มปวดท้องประจำเดือนนะคะเพราะว่าไอ้ของเสียเราเนี่ยมันสะสมอยู่ในร่างกายแล้วพอสะสมอยู่นานมากๆขึ้นเนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งตามที่ต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ อันต่อมานะคะ ตัวสารสกัดจากยีสต์นะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะคะขจัดพวกเชื้อโรคไปจากร่างกายเราได้ดีขึ้นนะคะเพราะเขาจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยดีขึ้นนะคะหลายๆท่านถามว่ามีบางยี่ห้อเขาออกยีสต์มาเป็นยีสต์ตัวเดียวเลยดีไหมเมื่อเทียบกับตัว เอ โฟร์ นะคะเวลาเรารับประทานอาหารเรารับประทานอาหารกี่หมู่คะ ห้าหมู่รับประทานหมู่เดียวได้ไหมชอบแต่หมู่เนี้ยทานเยอะๆเลยเขาบอกว่าโปรตีนช่วยซ่อมแซมเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอก็แทนแต่โปรตีนอย่างอื่นไม่ต้องทานก็ไม่ได้นะคะเหมือนกันนะคะร่างกายเราต้องการหลายๆตัวมาช่วยกันในการทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ระบบส่วนต่างๆของร่างกายเราดียิ่งขึ้นนะคะการทานยีสต์ตัวเดียวกับผลิตภัณฑ์หลายๆตัวรวมกันนะคะการทำงานร่วมกันจะเสริมประสิทธิภาพการทำงานได้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะตัวตัวยีสต์ตัวนี้จะเข้าไปช่วยทำให้นะคะ ขับพวกของเสียแล้วก็จับพวกเชื้อโรคต่างๆออกไปจากร่างกายเราได้ดีขึ้นนะคะทำให้ร่างกายเราเนี่ยตอบสนองต่อเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้นนะคะเขาบอกว่าปกติเนี่ยร่างกายคนปกติสามารถขจัดเซลล์มะเร็งออกไปจากร่างกายเราได้นะคะแต่ที่คนปัจจุบันเนี่ยเป็นมะเร็งมากยิ่งขึ้นเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันของเรามีความจำเสื่อมขึ้นมานะคะจากสภาวะที่เราเครียดนะคะจากสภาวะที่เรารับประทานสารพิษต่างๆเข้าไปทำร้ายร่างกายเรานะคะทำให้แทนที่ภูมิคุ้มกันเหล่านั้นเนี่ยจะทำความรู้จักกับเซลล์มะเร็งเขาเริ่มความจำเสื่อมเขาเริ่มไม่รู้จักเซลล์มะเร็ง คนปัจจุบันเริ่มเป็น เอส แอล อี มากขึ้น เอส แอล อี คือโรคของระบบความจำในร่างกายเราเสื่อมนะคะแทนที่เขาระบบเม็ดเลือดขาวแทนที่จะไปทำลายพวกสิ่งแปลกปลอมพวกเชื้อโรคเขาไปทำลายอวัยวะต่างๆของร่างกายเราเองนะคะถ้าเกิดเขาไปที่ไตเขาก็ไปทำลายไต เขาไปที่ปลายมือปลายเท้าเขาก็ไปกินบริเวณปลายมือปลายเท้าอันนี้คือโรคความจำเสื่อมของระบบเม็ดเลือดขาวในร่างกายที่มาจากความเครียดเป็นหลักเยอะมากๆเลยนะคะหรือแม้แต่พวกสะเก็ดเงินปัจจุบันคนเริ่มเป็นสะเก็ดเงินมากขึ้นก็มาจากพวกระบบ autoimmune ในร่างกายเริ่มทำงานสับสนนะคะเขาเริ่มไม่รู้จักตัวของเขาเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราจะมีสุขภาพแข็งแรงนอกจากนะคะ ลดความเครียดแล้วนะคะเรายังต้องช่วยร่างกายเราโดยใช้พวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆเข้าไปช่วยนะคะ ตัวต่อมาค่ะตัวกลูตาไทโอนหลายๆท่านรู้จักกันว่าเขาทำให้ผิวขาวใสนะคะแต่หลายๆคนทานเข้าไปฉันไม่เห็นขาวเหมือนเพื่อนสักทีนะคะแต่สังเกตไหมว่านะคะการทานกลูตาไทโอนหรือว่าใครทาน เอ โฟร์ แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเราสามารถตื่นตอนเช้าได้ดีขึ้นนะคะไม่ค่อยบิดขี้เกียจอยู่บนเตียงนอนนะคะเพราะว่าหน้าที่ที่สำคัญของกลูตาไทโอนเนี่ยหน้าที่แรกของเขาเลยคือเขาจะไปทำหน้าที่จับสารพิษต่างๆในร่างกายเราจับพวกโลหะหนักต่างๆในร่างกายเรานะคะเพราะฉะนั้นคนที่เครียดมากๆคนที่ไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะจะเนาะจะมีสารพิษเยอะนะคะจะมีพวกอนุมูลอิสระในร่างกายเราเยอะนะคะตัวแอลกลูตาไทโอนจะไปจับสารพิษเหล่านั้นก่อนนะคะถ้าเกิดเหลือจากหลังจากนั้นเนี่ยเขาถึงจะทำให้ผิวเราขาวใสมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพวกสารเหล่านี้จะไปทำทำหน้าที่นะคะในการ จับอนุมูลอิสระด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นนะคะแล้วสุดท้ายเขาถึงจะทำให้ผิวเราขาวใสมากยิ่งขึ้นนะคะหลายท่านบอกว่าสารพิษก็เยอะแต่อยากขาวเร็วๆทานเยอะมากกว่านะคะมากกว่าปริมาณที่แนะนำได้ไหมนะคะทานมากกว่าได้นะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้กระทบกระเทือนเงินในกระเป๋ามากมายก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรนะคะอันต่อมานะคะตัวสารสกัดจาก pine bark นะคะอันนี้หลายท่านเคยได้ยินกันมานานแล้วแหละว่าเขาช่วยลดนะคะการเป็นฝ้าได้นะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาให้มากกว่านั้นนะคะพอร่างกายเราอายุมากขึ้นเนี่ยนะคะเซลล์ส่วนต่างๆในร่างกายเราเนี่ยเริ่มเสื่อมนะคะ เอ่อเมื่อกี้ลืมไปนิดนึงขอแถมตัว resveratrol นะคะเขาบอกว่าในคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยนะคะเซลล์สมองเนี่ยมันจะโดนอนุมูลอิสระทำลายเขาเปรียบเทียบสมสมองหนูสองตัวหนูตัวนึงเนี่ยปล่อยให้เขาแก่ไปตามธรรมชาติกับหนูอีกตัวนึงเนี่ยพอเขาแก่แล้วเนี่ยให้ resveratrol เพิ่มเข้ามา resveratrol ที่มีอยู่ใน Reserve อะค่ะปรากฏว่าในสมองหนูที่แก่ตามธรรมชาติเนี่ยสมองมันโดนทำลายไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราเริ่มเกิดความจำหลงหลงลืมลืมจำนู่นจำนี่ไม่ได้นะคะแต่พอให้ resveratrol เพิ่มเข้าไปนะคะสมองหนูที่แก่ไปแล้วเนี่ยสามารถ recover กลับมาได้นะคะเป็นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้พวกความจำต่างๆเนี่ยกลับมาได้แต่นั่นคือหนูนะคะในคนเนี่ยผลอาจจะไม่ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าช่วยให้ดีขึ้นได้เช่นกันนะคะ นอกจากนั้นนะคะตัวตัว โอ พี ซี จากไพบังก็ช่วยในการป้องกันเรื่องสมองเสื่อมได้เช่นกันนะคะเพราะว่าเขาอุดมไปด้วยสารที่ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เริ่มหลงหลงลืมลืมแล้วนะคะอาจจะต้องเริ่มโน้มนิดนึงนะคะเขาบอกว่าการป้องกันนะคะจะเป็นการลงทุนที่น้อยกว่าการรักษานะคะเพราะว่าการเสื่อมไปแล้วเนี่ยกว่าจะทำให้เขากลับมาเนี่ยมันจะยากกว่านะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะยังลดโอกาสในการเป็นภูมิแพ้นะคะคนที่นะคะแพ้อากาศบ่อยๆนะคะเป็นผดผื่นคันบ่อยๆนะคะถ้าทานนะคะลองทานตัวนี้ต่อเนื่องดูแล้วจะรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะตัวต่อมาค่ะตัวสุดท้ายตัวนางเอกของเราอีกตัวหนึ่งนะคะตัว Alpha Lipoic Acid นะคะตัวนี้นะคะเขานะคะสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ตัวนี้ค้นพบโดยนายแพทย์ชาวเยอรมันนะคะเขามีการค้นพบตัวนี้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ศึกษาแล้วรู้สึกว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่มีประโยชน์แล้วก็ช่วยลด สารพิษต่อตับได้นะคะแต่เขายังไม่เคยทดลองในคนนะคะเพราะว่าการที่จะทดลองยาในคนเนี่ยมันยากมากนะคะต้องใช้เวลาหลายปีนะคะเขาก็เลยมีคนไข้เข้ามาเคสหนึ่งรับประทานเห็ดพิษเข้าไปเห็ดเห็ดพิษตัวนี้เป็นพิษต่อตับอย่างเฉียบพลันนะคะไม่เคยมีใครรอดจากการรับประทานเห็ดพิษเพราะฉะนั้นเนี่ยนายแพทย์คนนี้ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าปล่อยไว้ก็ตายยังไงก็ตายแน่ๆก็เลยลองฉีดตัว alpha lipoic acid เข้าไปปรากฏว่าคนที่ทานเห็ดพิษคนนี้เข้าไปฟื้นรอดชีวิตขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตับกลับมาหายเป็นปกตินะคะไม่มีอาการข้างเคียงจากเห็ดพิษเลยนะคะก็เลยเป็นตัวที่เริ่มโด่งดังขึ้นมาว่าเขาช่วยในการรักษาสุขภาพตับให้ดีขึ้นได้นะคะบำรุงตับและนอกจากนั้นเนี่ยนะคะตัว alpha lipoic acid เนี่ยช่วยในการทำหน้าที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น metabolic antioxidant นะคะเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในเรื่องการเผาผลาญไขมันเผาผลาญน้ำตาลในร่างกายเราได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทานร่วมกับ บี บี จะช่วยทำให้ผอมเร็วขึ้นนะคะและนอกจากนั้นในคนที่เป็นเบาหวานนะคะลองทานร่วมกับไลโปอิกนะลองลองทานร่วมกับ เอ โฟร์ ดูนะคะระดับน้ำตาลจะค่อยๆลดได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็สุขภาพแข็งแรงมากขึ้นนะคะลดอาการข้างเคียงจากอาการที่มาจากเบาหวานได้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เยอะกว่านั้นอีกป้องกันมะเร็งได้นะคะมีการศึกษาในมะเร็งตับนะคะเขาสามารถที่จะช่วยนะคะลดโอกาสการเป็นมะเร็งตับได้นะคะแล้วก็ ยังไม่หมดค่ะ ตัว alpha lipoic acid นะคะ ปกติเนี่ยนะคะ ตัวสารต่อต้านอนุมูลอิสระ พอเขาใช้ไปแล้วเขาก็หมดประโยชน์นะคะ แต่ตัว alpha lipoic acid เนี่ยพอเขาใช้ไปแล้ว เขาเปลี่ยนไปเป็น dihydrolipoic acid เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระอีกตัวหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการจับอนุมูลอิสระได้ดียิ่งกว่า lipoic acid ด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นล่าสุดปัจจุบันนะคะ เนื่องจาก lipoic acid เขามีหมู่ซัลเฟอร์อยู่ในกลุ่มของเขาในโครงสร้างของเขานะคะ ซึ่งโครงสร้างจะคล้ายๆกับตัว L-glutathione นะคะ ปัจจุบันจึงเริ่มมีคนเอา lipoic acid มารับประทานเพื่อช่วยให้ผิวขาวใสด้วยยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นที่สำคัญสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ อีกอันนึงก็คือเขาสามารถที่จะช่วยทำให้ช่องคลอดกระชับขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีบุตรแล้วนะคะ หรือว่าคนที่นะคะเริ่มมีอายุมากขึ้นช่องคลอดขอโทษค่ะหน้าอกเริ่มหย่อนคล้อยนะคะ ตัว เอ โฟร์ จะช่วยทำให้นะคะบริเวณหน้าอกแล้วก็ผิวบริเวณช่องคลอดเนี่ยช่วยกระชับขึ้นได้ด้วยนะคะ การรับประทานเนี่ยนะคะ ก็ให้รับประทานนะคะวันละสองแคปซูลก่อนนอนนะคะ อันนี้นะคะสามารถจริงๆแล้วเนี่ยสามารถรับประทานได้ในตอนช่วงท้องว่างด้วยนะคะ รับประทานตอนเช้าได้นะคะ ก็ได้รับอย.หมดแล้วทุกตัวนะคะสำหรับตัวที่เรานำมา เอ่อเสนอทุกตัวนะคะ สวยจากข้างในหมด